วันนี้ก็จะมาพบกับเจ้าตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมขับสี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกจะบวกเพิ่มอีก หมื่นสองพัน นะคะ เริ่มจากกระจังหน้าได้เลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจะเป็นของตัววิกเตอร์นั่นเอง ชิ้นส่วนงานของเขาตัวนี้จะดูเรียบไปกับตัวรถเลยนะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้เป็นรถสีขาวค่ะ ลูกค้าแต่งออกมาตัดเป็นโทนสีดำนะคะ ส่วนงานซุ้มล้อด้านข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของชิ้นงานนะคะ ซุ้มล้อที่ไม่โป่งมากเท่าไหร่นะคะ ให้รับกับตัวรถพอดีนะคะ เพราะลูกค้าเน้นย้ำแบบสวยเรียบหรูดูแพงนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางของ Toyota นะคะ Open Country นะคะ เอ ที ขอบยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะคะ ขอบ ยี่สิบ แม็กเป็นของเวกนะคะ งานตัวนี้เรียกว่างานก้านวายค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของตัวกันรอยมือเปิด เป็นตัวสีดำ ดำเงา แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของแรปสติกเกอร์ครึ่งคันนะคะ เป็นสีดำ หรือเลือกอีก step หนึ่งก็คือจะเป็นในทรงของหมีแพนด้านะคะ เจ้าสุลต่านหมีแพนด้านะคะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ เจ้ารุ่นไทเทเนียมเนี่ยค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะทำไว้อยู่ที่ส่วนลดนะคะ มี หนึ่งแสน บาท ส่วนลดมีอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือคุณลูกค้าจะเลือกเป็นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน หรือ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันจะมีโปรของมันนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่ห้า หกหนึ่งเจ็ดหก นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย